สวัสดีค่ะ <coughs> ไลฟ์เมื่อตอนเช้า ไม่มีเสียง <coughs> ใครเข้ามาช่วยบอกหน่อยว่าได้ยินเสียงไหมคะ <coughs> ไม่รู้เพราะอะไรเสียงไม่มี จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานที่ออสเตรเลียเนาะ ว่าเข้าระบบกับไม่เข้าระบบมันต่างกันยังไง ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า